กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทูเกมอยู่ผมนะ เกมใหม่ล่าสุดมาแล้วนะงานดีภาพสวยมากนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมันท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Sexero Cabal PUBG Free Fire จักรวาล Ragnarok Summoners War ทุกชั้น Star Seed Honkai Star Rail Genshin Impact เกมบอลนะแพ็คเยอะๆนะรายเดือนต่างๆมีหมดนะ นี่ไลน์แอดเฟซบุ๊กไปดูได้นะครับแล้วก็เว็บไซต์หลักเราไปดูได้ว่ามีเกมอะไรบ้างแล้วก็ฝากไปด้วย Maiden Fantasy Idle งานดีภาพสวย store ไทยนะร้านเรารับเติมนะทุกแพ็คเลยนะรูปแอปขวามือบนใครเล่นอยู่รับเติมได้หมดนะฮะแล้วก็ฝากไปด้วยจักรวาล Ragnarok ทุกเวอร์ชันเลยนะครับเล่นเวอร์ชันไหนก็ทักมาได้ที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการตลอดเวลานะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปแอปไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผม นี่มีภาษาไทยด้วยนะ store ไทยกำลังลงทะเบียนอยู่ตอนนี้ เปิด <coughs> จริงแล้วซอฟรัฐประเทศเดียวนะฮะ ก็ต้องต่อ VPN อเมริกาแคนาดานะครับ เดี๋ยว store ไทย ลงทะเบียนอยู่นะ สายธนู สายกระบอง ไม่มีใครเท่อันนี้เท่สุดแล้วนะ <laughs> เลือกเพราะความเท่นะแต่ตามจริงมันต้องเลือกธนูนะ เนี่ยจะเป็น idle นะต่อสู้นะภาพน่ารักน่ารัก ผมก็เป็นตัวหลักตัวนี้เลยนะ Warrior นะ อันนี้ทำเตรียมตัวเข้าไทยเลยแต่ว่าเปิดแคนาดาก่อนที่แรกเลยนะผม น่าเล่นมาก ใครหาเกม idle นะภาษาไทยงานดีๆภาพสวยๆ นี่เลยไม่ควรพลาดนะ มี monster เยอะมาก ตัวมังกรตัวนี้แช่แข็งนะครับ จะเข้าไทยเร็วๆนี้ไปลงทะเบียนได้ครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้วยนะลิงก์ลงทะเบียน store ไทย แต่ถ้าใครอยากจะเล่นเกมนี้ก่อนก็ ต่อ VPN แคนาดานะโหลด APK มาแล้วก็ต่อ VPN เข้าอัปเดตแค่นั้นเองนะ นี่สัตว์เลี้ยงของเรานะผม ตีบวกอาวุธไป สวมใส่จะได้มี skill นะฮะ ผมเลือกตัวหลักเป็นอันนี้เท่สุดแล้ว <laughs> ไอ้เยี่ยง skill โคตรโหดตัวนี้ เรามีไฟนะตีหมู่กับแช่แข็งเป้าเดียวนะ ไปก่อนนะยังไม่ถึงจุดรี โค้ดไม่มีนะโค้ดนะ มีสาวมาแล้ว <laughs> ลุยต่อครับผม ยังไม่ถึงจุดรีของเรา เรียบร้อย สองตัวนี้เล่นดีมากนะแจกช่วงแรกใช้ดีอยู่ อย่าลืมรับซ้ายมือด้วยจะมี quest นะครับเห็นไหม อันนี้ก็เป็นฐานของเราเนาะอัญเชิญคนแรกนะครับ monster ตัวแรกของเรา โอ้โหโคตรเท่สุนัขมีดลมกดเนี่ย นี่ซามูไร น่าจะเป็นตัวกากนะ แต่เขามาแจกมีดูโฆษณาด้วยเปิดอีกครั้งหนึ่ง ใช้ไปก่อนครับเดี๋ยวมีดีค่อยเปลี่ยน อย่าบอกนะเจอกับมังกรโอ้โหจัดไปนะ นี่ monster ลูกน้องเรา3คนแล้ว นี่เคลียร์ หลายตัวอันนี้เป้าเดียว ดูซามูไรสุนัขโช โช โอ้โหฟันอย่างเดียว น่าเล่นอยู่นะอยู่ในโลกของ monster นะแล้วก็มีตัวหลักของเรา นี่ ใส่ skill ไปโอ้โหแรงนะครับ355 52เป้าเดียว ค่าชีวิตต่ำกว่า50สร้าง damage เพิ่มเติมอีกนะ ต่อไป 1-5 ครับ สงสัยน่าจะให้เราจบเลยแล้วมั้งนะ ใช้คอร์สและน้ำยา4นะครับเหมือนกัน โชว์โอ้โหแรงครับตัวนี้ ซามูไรจิ้งจอกแรงนะ ตัวหลักเราไม่เห็นมันทำอะไรวะเนี่ย <laughs> skill มันยังไม่เปิดนะยังปลดล็อกเนี่ยมันยังไม่ปลดล็อกนะ ไม่งั้นเราจะใช้ท่าได้ ต้องปลดระดับ3นะ เปิดฟีเจอร์ใหม่นี่ quest เนี่ยรับไป นี่ไงเลื่อนยศ นี่ถ้าเราเลื่อนปุ๊บระดับ3เราจะใช้ท่าไม่ตายได้ รับไข่ไปนะผม น่าจะเป็นใบเปิดกระชา ได้5ใบ เนี่ยอย่าลืมเก็บของซ้ายมือนะครับ เพชรเป็นหอยนะครับหอยนางรม เพชรของเรา นี่ไหมตอนนี้เรายังเป็นระดับ2อยู่มั้งนะ ตรงนี้ต้องระดับ3นะ ถึงจะใช้ศาสตราวุธได้ ตอนนี้เราก็ใช้ลูกน้องไปก่อน อุ้ยตัวนี้แรงครับดาบซามูไร ไปไปมามาไอตัวมังกรไฟเวทเราแม่ง เบาลงเลย ต้องพึ่งดาบซามูไรครับเป้าเดียว เผื่อแป๊บเดียวเวล19เนี่ยระบบสำรวจ อย่างเว้ย ยังไม่ถึงบอสนะ วิญญาณจิ้งจอกนะน่าจะถึงบอสแล้วมั้งเนี่ย มาแล้วบอส กดคูณ2ยังไม่ได้ครับต้อง2-4เฮ้ยมันเสกลูกน้องได้ครับ จิ้งจอกไง เอาละครับมีเนื้อเรื่องเกิดขึ้นภูเขาไฟระเบิด <laughs> ดีครับ แพนด้าหมีทนไม่ไหวครับมาลุยเองไปยังหาย มีแพนด้ามาช่วยตายเกิดด้วย โอ้โห โอ้โห ใครได้ตัวนี้ไปโหดจัดนะ มีเรื่องราวแพนด้ามาช่วยนะครับ มาช่วยหัวหน้าเผ่านี่แล้วก็ได้เศษ นี่เติมได้นะครับแต่เป็นเงินแคนาดานะไม่รู้เท่าไหร่ ถ้าเข้าไทยก็จะเป็นตัวนี้แหละมั้งเติมครั้งแรกนะ นี่ได้เศษหมามานะผม สัตว์เลี้ยง อัพได้บ้าน อัญเชิญนะ ซองจดหมาย โอ้ แคนาดาแจกน้อยนะ นี่ซื้อได้ ได้อันเดียวนะ อันนี้ฟรีนะ อันนี้ดูโฆษณา ไม่เป็นไรหรอกเราได้แค่นี้แล้วก็เปิดเอานะฮะแบบสอบถาม สมุดภาพ เติมเงินสัตว์เลี้ยงบ้าน เปิดเท่าที่มีครับ อ้าวเปิดทีละอันไม่ได้เหรอ ได้มีอีกหนึ่งลูกนะฮะ เนี่ยมีอยู่7ลูกแต่ว่าโฆษณาต้องดูก่อนนะฮะเวรกรรม ดูโฆษณาแป๊บหนึ่ง ดูซิว่ามันใช่เราเปิดทีละใบไหม อ่ะ ได้แล้ว เปิดทีละใบนะผม โอ้โหอะไรครับเนี่ย <laughs> มันจะแบ๊วขนาดนั้น โอ้ไม่ได้อะไรเลยเหรอมาแล้วครับโอ้โหแรดนาแรดนอใหญ่นะฮะ ตัวทองนะครับผม เฮ้ยทีละใบก็มาทุกคน7ใบนะฮะ เนี่ยได้ตัวนี้มา เก่งเก่งรู้ขึ้นไว้ก่อน อันนี้ก็โหดจัดนะ โอเค มีเนี่ย rebirth ได้เกิดใหม่ นี่ลงได้พอดีครับผม เอาดาบลงนี่ อ๋อยังไม่ได้สวมใส่ skill ไม่มีให้สวมใส่ด้วย <laughs> กระดูกมังกรไม่มีครับ ก็ไม่มี skill อ่ะถ้าไม่มี กระดูกเนาะเดี๋ยวค่อยหา โอ้นึกว่าตัวทองจะไม่มาแล้ว ก็ชกธรรมดาไปครับ skill อาจจะไม่มีก็ได้ ก็ประมาณนี้ครับ น่าเล่นนะ ภาพสวยๆ ก็ลองมาเล่นดูได้นะ store แคนาดาส่วน store ไทยก็รอเข้านะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม